ค่ะวันนี้นะคะพอดีเฟิร์นมา อ่ามาบ้าน ก็เลยว่าจะมาอัด Socialcam หน่อย จะมาอัดเล่าเรื่องคุณสามีที่รักว่า รักภรรยามากขนาดไหนนะคะ เออฟังก่อนนะแล้วค่อยหมั่นนะคะ ก็เรื่องมีว่า วันนั้น อ่าดูรายการคนอวดผี แล้วทีนี้อ่ามันเป็นเทปของคู่คุณตั๊กกับกับภรรยาที่เขาพาพาพาเข้าไปอะไรนะล่าท้าผี เสร็จแล้วเราก็นอนดูเออแล้วก็จะมีตอนช่วงหนึ่งที่ว่าจะต้องเข้าไปล่ากันสองคน แล้วทีนี้ให้แฟนคุณตั๊กเนี่ยเข้าไปก่อน แล้วตั๊กเนี่ยก็เลยบอกว่า เออเหมือนกับว่าแฟนเขาไม่ไหวเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขายอมเข้าไปเอง แล้วก็พิธีกรก็แบบว่าบรรยายว่าขนาดแบบตั๊กเนี่ยเป็นคนกลัวผี เราก็ดูอยู่ตลอดอีตั๊กกลัวผีจริงๆแบบกลัวแบบเวอร์กลัวมากๆแล้วแบบว่าเอ้ยฉันแบบ เข้าไปแทนแฟนอ่ะแสดงว่าแบบรักแฟนมากกว่ากลัวอ่ากลัวแฟนแบบว่าไอ้นี่มากกว่าที่จะกลัวผีเอ้ยเราก็ซาบซึ้งทีนี้เราก็เลยนั่งไอ้นอนดูอยู่เราก็เลยหันไปถามแฟนว่า ถ้าเกิดว่าเป็นคู่เราล่ะแล้วแบบ จะปล่อยให้หนูเข้าไปหรือว่าหรือว่าจะแบบทำแบบตักไหมอะไรเงี้ยเขาบอกก็ทำสิต้องทำต้องทำแบบตักอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยรักแฟนแบบรักเมียเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็จะต้องแบบเข้าไปแทนอยู่แล้วนี่ก็เลยบอกว่าอย่าเลยตอนนั้น เอออยู่อีกบ้านหนึ่ง อ่า เข้าไปอยู่ใหม่เลยวันแรกเลยจำได้เลยไม่ใช่บ้านหลังนี้นะคะบ้านก่อนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดที่สระบุรี เปิดประตูห้องจ้ะจะไปเข้าห้องน้ำกลัวไงเข้าไปอยู่วันแรกเราก็ไม่รู้อะไรแบบเออเป็นคนขี้กลัวแล้วมันมืดๆเนาะก็เปิดประตูแบบว่าเฮ้ยจะไปเข้าห้องน้ำสะกิดเรียกเออไปเข้าห้องน้ำเพื่อนหน่อยเปิดประตูมาเชื่อไหมงูอ่ะอยู่ข้างหน้าห้องอ่ะแฟนแบบอีแฟนแบบรักมากไงที่มันบอกนะรักมากจ้ะพอเปิดมาเจอประตูเจองูปุ๊บแล้วเฮ้ยงูแล้วผลักอ่ะหัวแทบขมำเข้าไปแบบจูบกับงูว่ารักจ้าอี <laughs> อยากจะบอกว่าเชื่อจ้ะเชื่อมากจ้ะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นจะส่งเมียไปก่อนหรือว่าตัวเองจะยอมเข้าไปเพราะจากเหตุการณ์นั้นทำให้เราไม่เคยเชื่อใจอีผู้ชายสามีคนนี้เลยว่ามันจะแบบว่าเอ้ยตะแทนได้อะไรอย่างเงี้ยแบบอืมอย่ามาตลกเลยคราวนั้นอะรักมากเลยพอเจองูผลักเมียไปหางูเลยบอกเฮ้ยงูเฮ้ยงูป่าไม่ว่าแบบว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยงูหรือว่าผลักเรากันแล้วไม่จะส่งอีเมีย ไปประชันหน้ากับงู ให้ไปคุยกับงูว่าเออมึงจะยังไงมึงจะเข้ามึงจะออกอะไรเงี้ยอีเมียก็คงได้จะมาไปคุยกับงูจ้ะหามึงเออมึงจะมาขวางกูทำไมเอาไม่ใช่ กลับมาแบบว่ารักเมียมากเนาะเออแบบว่าเอองูเจองูอีบ้ามึงส่งกูไปคุยกับงูทำไมจำไว้นะคะสาวๆถ้าสามีบอกว่ารักเราตายแทนเราได้หรือว่าทำอะไรเพื่อเราแบบว่าทุกอย่างนะอย่าไปเชื่อมันนะคะเจอเหตุการณ์นี้ของเฟยก็ไป โอเคแล้วถ้าเกิดคุณนึกอะไรฮาๆอย่างนี้ได้อีกเฟยจะมาเล่าให้ฟังอีกนะโอเควันนี้ก็บ๊ายบาย